ปริศนาของบ้านที่มีเลือดไหลออกมา เลือดที่ไหลออกมาจากพื้นและฝาผนังทั่วทุกห้องภายในบ้าน คือเลือดมนุษย์จริงๆ และเป็นเลือดกรุ๊ป O เมื่อปีคริสตศักราช 1987 มีตายายสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง Minnie และ William Winston ที่เช่าบ้านหลังหนึ่งในเมือง Georgia แห่งรัฐ Seattle บ้านหลังนั้นเป็นบ้านที่สร้างด้วยอิฐสีแดง พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นอย่างสงบสุขเป็นระยะเวลามากกว่า 20 กว่าปีแล้ว แต่อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อประมาณเที่ยงคืนของวันที่ 9 กันยายน คริสตศักราช 1987 หลังจากที่ Minnie ภรรยาได้อาบน้ำเสร็จ ในขณะที่เธอกำลังก้าวขาออกมาจากอ่างอาบน้ำ เธอได้สังเกตเห็นว่ามีเลือดเป็นจุดๆอยู่บนพื้นห้องน้ำ เลือดแต่ละจุดมีขนาดประมาณเหรียญไดม์หรือขนาดใหญ่ประมาณเหรียญดอลลาร์ ด้วยความที่เธอตกใจกลัว เธอจึงรีบไปปลุก William ผู้เป็นสามีของเธอที่กำลังนอนอยู่ เพื่อมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ปรากฏว่าเลือดที่เป็นจุดๆไม่ได้พบแค่ที่พื้นห้องน้ำอย่างเดียว แต่มันซึมออกมาเกือบทุกที่ภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องครัว ห้องโถงทางเดิน แม้กระทั่งห้องใต้ดินที่เป็นแค่ช่องแคบๆ เลือดยังได้ซึมออกมาจากข้างใต้เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ เช่นทีวีหรืออุปกรณ์เครื่องครัว สองสามีภรรยาตกใจมาก ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จึงได้โทรแจ้งตำรวจ แน่นอนว่าถ้าคุณโทรแจ้งตำรวจ และเอ่ยถึงเรื่องเลือดที่ไม่มีที่มาที่ไป ตำรวจก็ต้องสงสัยว่านี่คือการฆ่าคนตาย พวกเขาเลยส่งฝ่ายสืบสวนสอบสวนการฆาตกรรมมาที่บ้านของสองสามีภรรยา สิ่งแรกที่ตำรวจสันนิษฐานคือเลือดน่าจะมาจากตัวของสามีเอง เพราะวิลเลียมมีปัญหาเรื่องไตล้มเหลว เขามีเครื่องฟอกไตที่ใช้ภายในบ้านที่อยู่ติดกับเตียงนอนของเขา แต่มันจะเป็นไปได้ไหม ในเมื่อเลือดมันซึมออกมาจากทุกที่ภายในบ้าน รวมถึงฝาผนังของบ้าน ตำรวจได้ตั้งข้อสันนิษฐานต่อไปว่า เป็นไปได้ไหมว่านี่คือเลือดของสัตว์ แต่สองสามีภรรยาไม่มีสัตว์เลี้ยง และตอนที่ตำรวจไปค้นภายในบ้าน พวกเขาไม่เจออะไรเลย แม้กระทั่งหนู ฝ่ายสืบสวนสอบสวนท่านหนึ่งได้เอ่ยว่า ตั้งแต่ที่เขาทำงานมามากกว่า 15 ปี เขาไม่เคยเจอคดีไหนที่แปลกขนาดนี้ ตำรวจจึงตัดสินใจเอาตัวอย่างเลือดสดๆนั้นส่งแลบตรวจ ปรากฏว่าเลือดนั้นคือเลือดของมนุษย์จริงๆ เป็นเลือดกรุ๊ปโอ และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสองสามีภรรยาแต่อย่างใด เพราะทั้งสองคนมีเลือดกรุ๊ป A หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ บ้านหลังดังกล่าวได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากหลายๆรัฐในอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นคนทั่วๆไปที่อยากจะเข้าไปดูให้เห็นกับตา มีนักสืบสวนสอบสวนอิสระหลายคนที่อยากจะเข้าไปพิสูจน์ว่าแท้ที่จริงแล้วมันคืออะไร มีหมอดูหลายคนได้ยื่นข้อเสนอว่าสามารถทำให้เลือดนั้นหายไปได้ เพราะมีคนให้ความสนใจอย่างล้นหลาม ทำให้สองสามีภรรยาเกิดความรำคาญและไม่พอใจที่ถูกลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว ทั้งสองได้ตะโกนออกมาจากบ้านหลายๆ ครั้งทำนองว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องโกหก อย่ามายุ่งกับพวกเราอีกเลย ที่นี่ไม่มีเลือดอะไรทั้งนั้น พวกคุณไปได้แล้ว ในขณะเดียวกัน ตำรวจยังได้ทำการสืบสวนสอบสวนต่อไป พวกเขาได้กล่าวว่า บ้านมันจะเลือดออกเองไม่ได้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เลือดก็หยุดซึมออกมา แต่ตำรวจก็ยังไม่พบเงื่อนงำการฆาตกรรมอะไรแต่อย่างใด และยังไม่รู้ว่าเลือดมาจากไหน และปิดคดีปริศนานี้ หลังจากเหตุการณ์นั้นก็ไม่มีข้อมูลหรือแหล่งข่าวไหนได้เอ่ยถึงสองสามีภรรยา ว่าเขายังใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้นต่อไปหรือไม่ หรือย้ายออกไปอยู่ที่ไหนหรือไม่ แต่จากการสันนิษฐาน คิดว่าพวกเขาก็น่าจะยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นต่อไป เพราะทั้งสองก็อายุเกือบ 80 ปีแล้ว พร้อมด้วยปัญหาสุขภาพรุมเร้า การย้ายออกไปอยู่ที่อื่นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขา ก็เปรียบเหมือนกับชีวิตมนุษย์ในบางทีที่เราอาจจะยังต้องอยู่กับความกลัว หรือสิ่งที่เราไม่ชอบ เพราะเราไม่มีทางเลือกอื่น และคุณล่ะคะ คิดว่าปริศนาเลือดนี้คืออะไร